อัปเกรดแตงกวาหน่อยครับ ตอนนี้ปลูกเมื่อวันที่ 2 3 ประมาณนี้เนาะ ขึ้นทุกอันเลย เยอะด้วย จะเยอะไปด้วยนะ เพราะว่า พอเยอะไปเนี่ย รากมันก็เยอะไง มันก็จะแย่งอาหารกัน เดี๋ยวยังไม่รู้เลย ว่าจะแยกยังไง อาจจะต้องเพิ่มกระถางขึ้นมาอีก ดูจากคลิปแรกมาตอนเช้านะ ตอนเช้าถ่ายประมาณ 7 โมง ดูตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยง ดูขึ้นเลย ไวมากอะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องแยก มั่ง เพราะว่าถ้าขึ้นเยอะขนาดนี้ไม่ไหวอะ เต็มแน่นอน เดี๋ยวจะแยกไป ปลูกน้ำ อีกชุดหนึ่ง นะ ห่างกันไม่กี่ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเอง วันนี้วันที่ 16 แล้ว ผ่านมา 4-5 วันแล้วเนาะ จำไม่ผิดปลูกประมาณวันที่ 2 2 13 14 15 16 4 วัน 4 วันดูต้นครับ โตไวอ่ะ ถือว่าโตไวอ่ะ กับปลูกรอบที่แล้วอ่ะ เดี๋ยว อย่างที่บอก เดี๋ยวจะต้องแยก เพราะว่ามันเยอะเกิน แยกออกไปปลูกน้ำมั่ง ปลูกในดินมั่ง เดี๋ยวดูก่อน อาจจะแยกๆกันไว้หลายๆที่ วันนี้วันที่ 20 แล้วครับ อันนี้ถ้าต้นไม่ดีเงี้ย อันนี้จะเริ่มถอนออกละ นี่อย่างเงี้ย มันเยอะจัดละ ก็จะเอาไว้ประมาณ 3 ต้นเต็มที่ อันนี้ใบหงิกก็ถอนไป ไม่เอา เดี๋ยวนี้ดูก่อน โอเค ไม่เอา แล้วก็ พวกแข็งแรงพวกนี้อาจจะแยกไว้ หากระถางแยกก่อน ตอนนี้แตงกวาเราก็เข้าวันที่ 10 แล้วครับ ดู เยอะไป เดี๋ยวจะต้องถอนแน่นอน ตรงนี้ก็ประมาณ 3 ต้น 2 ต้น แล้วก็สายน้ำหยดที่เราสั่งมาจากประเทศจีน ตอนนี้ก็ ถึงละ พอดีเลย แตงกวา 10 วัน สายน้ำหยดสั่งไว้ก็ประมาณ 10 วันก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะต้องมา เริ่มติดตั้ง สายน้ำหยด นี่ก็คือสายน้ำหยดที่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ สั่งมาทั้งหมด10หัว ใช้จริงๆก็ประมาณ 5-6 หัว เพราะว่ามีแค่ 5-6 กระถางเอง มีเสามาให้ด้วยนะ มีเสา มีจุกยาง จุกต่อประปา อะไรแบบเนี้ย สายก็10 เมตร แต่เนื่องด้วยจุดที่ผมปลูกไว้อะมันไกลจากท่อ คือว่า ท่อมันอยู่นี่ แล้วก็กะว่าจะไม่ยุ่งกับตรงท่อตรงนี้ด้วย ผมกะ จะใช้แบบครั้งก่อนเลย ก็คือใช้กระติกน้ำเจาะรู แล้วก็ต่อสายน้ำหยดเข้าไปตั้งไว้ที่สูงหน่อย เพราะว่าใช้แค่ไม่กี่หัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเรื่องแรงดัน เราใช้หยด แตงกวาเขาบอกว่าไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้ ก็คือให้มันหยดไปบ้างอ่ะ หยดไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่แฉะไม่ชุ่มมากไป ก็เดี๋ยวมาดูการติดตั้งสายน้ำหยด วิธีต่อก็ต่อง่ายๆเลยครับ ตัดต่อตัดต่อเลย จะไว้ตรงไหนก็ตัดต่อ ตอนนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ หัวน้ำหยดใช้แค่นี้ 1 2 3 6 6 หัว ก็เหลือ4หัวไปสำรองต่อสายมันมี3ทาง เดี๋ยวก็ต่อทางลงไป เข้าตัวนี้ แล้วก็มันก็จะไหลไปเรื่อยๆตามนี้นะครับ ก็คือใช้ระบบน้ำหยด นี่ก็นี่ คลายก็อุดไว้ นี่ก็เป็น3ทาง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  ก็เดี๋ยว ทำถังน้ำ เอามาวางไว้ ก็ ปรับหัวน้ำหยดแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ในถังน้ำเราก็จะใส่ปุ๋ยอะไรก็ว่ากันไปอีกที ถังผมใช้ถัง น้ำยาล้างจานเก่านะ ในการ ใช้เป็นถังน้ำที่เอาไว้ ทำน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็น่าจะหลายปีแล้ว ยังถือว่ายังไม่ผุก็น่าจะใช้ได้อยู่ วิธีเจาะของผมก็นี่เลย เขาเรียกอะไรอะดอกเจดี เจาะ ตูดเนี้ย แล้วก็ เอากาวร้อนแปะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะนี่นะกาวร้อน คือเจาะให้มันแบบฟิตๆหน่อยอ่ะพอกาวร้อนแหย่ลงไปมันก็จะไหลอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝาก็เจาะแบบนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีอากาศไหลเข้าน้ำจะได้ไหลออกได้ ก็จะรั่วหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เดี๋ยวไปลองกัน นี่เราก็ทดลองใช้งานกัน อันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เติมน้ำข้างบนนี้ น้ำไหล มันก็จะหยดนี้ เราก็เลือกปรับเอาว่าต้องการหยดแบบไหน นะครับนี่ หยดเยอะเราก็หมุนมันไป ปิดไปหน่อยอันนี้หยด น้อยแล้วก็เปิดมันหน่อยนะครับ โอเค พอตามนี้ครับทีนี้เราก็เติมน้ำ เติมปุ๋ยอะไรลงไปได้เลย นี่ผมก็จะปรับ แค่นั้นนะครับ จบ แล้วก็รอดูมันโตอย่างเดียว ดูที่มันจะได้กินหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ นะครับ เป็นแนวทาง อาจจะไม่ได้ดีหรือว่าถูกต้องทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆทำว่าปลูกไว้กินเล่นข้างบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ ถ้าอยากรู้ว่าผมจะได้กินเปล่าก็รอดูคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ